สวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำนาจเจริญอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
น้องแอ้มชลธิชาครับ
ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาร้องเพลงกับน้องแอมนะคะ
ค่ะ
น้องกะพึ่งสีมาแต่งานค่ะมาแต่ทางไหนคะ
มาแต่ชลบุรีค่ะ
เดินทางมาจากชลบุรีนะคะ เพื่อมาอำนาจเจริญวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็เดินทางไปสมุทรปราการต่อค่ะ แบบ
ช่วงนี้ก็ออกงานหนักเลยนะคะ ตอนนี้เพลงกี่วิวแล้วคะน้องแอม ห้าล้านนะคะ ตอนนี้จะเข้าหกล้านวิวแล้วนะคะก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะชาวอำนาจเจริญนะคะ ที่เดินทางมาให้กำลังอกกำลังใจนะคะขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ มือนี้มีทุกรูปแบบนะคะหมอลงหมอล่ำนะคะ เพลงวัยรุ่นก็มีค่ะ วัยรุ่นรุ่นใหญ่จักหน่อย <laughs> นะคะ อ่ะน้องแอมนะคะ ฝากผลงานเพลงหน่อยค่ะ
ค่ะก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ติดตามผลงานน้องแอมนะคะคำสัญญาที่ชานุมานค่ะทางช่องซองเดอนะคะ ผู้ใดยังบ่เคยเข้าไปฟังกะเข้าไปฟังซอยอีหลาได้เด้อค่ะ
ค่ะสวดๆจักบาทเนี่ยค่ะ วันนี้นะคะ เอฟ ซี น้องแอมก็เดินทางมาจากหลายที่มากเลยนะคะ มาแต่ไก่เพิ่นกับมานะคะ ด้วยความรักความน่าเอ็นดูของน้องนะคะ ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณหลายๆกันละกันนะคะ ที่ เดินทางมาให้กำลังอกกำลังใจนะคะอ่ะช่วงนี้ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเป็น หมอลำอีกจักผลงานก่อนกันละกันค่ะ วิบแมน
เพลงซา นะคะ
ผลงานเพลงช้านะคะ แฟนเก่ากลับใจนะคะนั่นพากันหลงเลยได้แบบนี้ได้ แฟนเก่ากลับใจนะคะ มาเหมือนนี้มีคนอกหักบ่ค่ะไทยชนุมานมีคนอกหักบ่เนาะ บ่มีค่ะ เขาบอกว่าคนชนุมานนี่รักเดียวนะคะ ไม่มีทางอกหักแน่นอนค่ะ แฟนเก่ากลับใจกันละกันค่ะ สี่หานะคะ ผลงานก่อนลำจังสีให้น้องแอมขึ้นว่าไม่นะคะเพิ่นว่า ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ
ขออนุญาตไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ